โอเคอยู่ทุกคนนะผมได้ดู อี พี เจ็ดสาม part สองมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมผมมีอะไรจะบอกนะความลับนี้คือเรื่องสรุปคลิปเนี่ยไปดูช่องอื่นได้เลยนะฮะคือช่องผมไม่ได้สรุปอีกนะ แต่ผมจะมาบอกเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับตอนตอนนี้ฮะจำฉากที่ Titan Speaker Man โดนสิงได้ไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่ผมชอบแล้วใช่ปะ Titan ที วี Man เนี่ย คือตบให้ Speaker Man ร่วงไปใช่ปะเดี๋ยวทุกคนเราดูหลังจากฉากนี้นะเห็นไหมฮะ Titan Speaker Man กลับมาแล้วพร้อมกับเลยนะฮะทุกคนดูนะฮะ เห็นไหมฮะ มันเหมือน hyper มีออร่าแดงๆอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็มันมีฉากหนึ่งฮะทุกคนรอดูแป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งทุกคนมันจะมีฉากหนึ่งที่ Titan Speaker Man โคตรเหมือน hyper ดูนะเห็นไหมทุกคนเห็นเลยไหมออร่าออร่าเหมือน hyper จัด แล้วทุกคนดูความรัวนั้นดูความรัวในการตี ดูความรัว ทุกคนดูความดูดูความรัว ตีโคตรรัว มันตีรัวมาก คือตีรัวสุดๆอะ แล้วเดี๋ยวทุกคนไม่พอนะไม่พอนะทุกคนรอดูทุกคนรอดูทุกคนรอดู ไม่ฟังแป๊บนึงเลยทุกคนนะอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่เป็นหลักฐานว่า Speaker Man hyper ดูมันในออร่าออร่าแล้วเดี๋ยวผมให้ไปเปรียบเทียบกับไอ อี พี อี พี เจ็ดสิบ part หนึ่งที่ Titan Speaker Man เปิดร่าง hyper รอบแรกนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปดูว่ามันว่ามันเหมือนกันแค่ไหนทุกคนดูดิมีออร่าอยู่แล้วดูทุกคนดูตรงลำโพง ตรงลำโพงฮะทุกคนดูที่ลำโพง เห็นที่ลำโพงไม่ใช่ไหมฮะ เป็นอย่างนี้ในอย่างนี้เดี๋ยวให้ไปเปรียบเทียบกับตอนที่ยังไม่เป็น hyper เห็นไหมทุกคนดูตอนยังไม่เป็น hyper ดิดูตอนยังไม่เป็น hyper คือเป็นสภาพอย่างเงี้ยแบบดูมืดมืดดูดำดำอืม แบบมันมืดมืดดำดำอ่ะ มันดูไม่สว่างสว่างแค่ตรงเนี้ยกับตรงแกนกลาง แล้วพอเป็น hyper จะ hyper ก็กลายเป็นเงี้ย มันจะดูสว่างสว่าง แล้วเมื่อเอาไปเทียบกันจะเห็นได้ชัดว่าโคตรเหมือนเลย อ่ะทุกคนดูทุกคนดูเห็นปะมันนี่ได้เหมือนกันเลย ผมคาดว่าหลังจากฉากไอฉากที่ที่ Titan Titan Speaker Man โดน Titan ที วี Man ตบตบคว่ำเนี่ย ผมเชื่อว่าหลังจากนั้นอะ Titan ที วี Man คงเอาปรสิตออกจากร่าง Titan ที Titan Speaker Man แล้วก็ให้ร่าง hyper ไปกระทืบลุงจีแมน